ครับผมแม่น้ำหลวยแม่น้ำนี่ใสนะผมสะอาดนะน้ำเย็นเจี๊ยบนะ เดี๋ยวดู ตอนนี้เขากำลังจัดเตรียมเขานิมนต์พระมาด้วยนะเดี๋ยวเขาจะพระไปทำพิธีนะเห็นว่าตอนเขา อัญเชิญไปก็มาเชิญตรงนี้นะผมไม่ได้มาถ่ายทำตอนนี้มาดูที่เขากำลังจะลอยกันนะผม เราชาวบ้านก็มากันเยอะนะฮะมาเยอะมาเยอะด้วยด้วยนะมีกล้องมีมองมาด้วยนน อยู่ในในป่าในเขาในดอยนะ ครั้งแรกมาถ่ายทำให้ชมนะผม เข่งสั่งพุทธ เขากำลังจัดเตรียม เขาใส่ในแพนะผมเดี๋ยวเขาจะลอยนะผมยังไม่เคยเห็นนะครั้งแรกที่มาทำตรงนี้ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะ มีการโปรยข้าวตอกด้วย มีข้อมีคล้องด้วยนะครับผม ครั้งแรกนะที่ผมมาถ่ายผมไม่เคยเห็นนะครั้งนี้ครั้งแรกที่มาถ่ายทำตรงนี้นะผม การลอยหอพุทธผม เขากำลังจัดเตรียมอยู่ มีทั้งเงินด้วยนะ เขาเสียปัจจัยด้วยเดี๋ยวเขาน่าจะลอยนะผม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ครับผมตอนนี้เขาก็ ใกล้จะทำพิธีนะเขาจะลอยอุปคุตตรงนี้นะผมจะได้เห็นนะ แม่น้ำหลวยนะน้ำใสนะน้ำใหญ่เหมือนกันนะแม่น้ำหลวยตรงนี้นะผม ก็ห่างจากเมืองเชียงตุงมาก็ไกลนะตอนนี้ ชาวบ้านนะก็ก็มาอยู่ที่ริมฝั่งน้ำกันมากันเยอะแยะนะผม อ่ามากันเยอะแยะนะเดี๋ยวเขาจะมีการ อ่าเรียกว่าลอย อุปคุตตรงนี้นะผม ครับผมตรงนี้เขากำลังตาเตรียมเดี๋ยวจะได้เห็นนะเขาลอย พิธีกรรมพิธีการการลอยอุปคุตตัวนี้เขา ทำด้านโน้นพระสงฆ์เขานิมนต์พระเข้ามาทำบุญด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะได้เห็นนะ ผมครั้งแรกที่มาถ่ายทำตรงนี้นะผมผมยังไม่เคยเห็นนะจะได้เห็น นั่งกันตามริมฝั่งน้ำตรงนี้เป็นแม่น้ำหลวยนะ แม่น้ำสายใหญ่แม่น้ำสำคัญนะผม ครับผมตอนนี้เขา มัคคทายกกำลังทำพิธีนะจะได้เห็นพระสงฆ์เขามานั่งริมฝั่งน้ำนะผม เขานิมนต์พระสงฆ์มานั่งริมฝั่งน้ำแล้วก็เห็นชาวบ้านนะผม นั่งตามริมฝั่งน้ำนะ พิธีกรรมพิธีการการลอย ทำบุญหออุปคุต เข่งสังพุทธนะแบบ ทางเชียงตุงนะผม เดี๋ยวจะได้เห็นนะตอนนี้เขากำลังทำพิธีอยู่เขามีพิธีกรรมพิธีการด้วยนะผม ชาวบ้านเขาก็มากันเยอะแยะนะ พระอุปคุตนี่ก็ถือว่าเป็น ที่เคารพนับถือของกลุ่มชาวไตนะเขาเชื่อถือว่าพระอุปคุตนี่อาศัยอยู่ใต้น้ำใต้บาดาลใต้แม่น้ำอะไร อะไรต่างๆนะผมแล้วก็เวลามีงานก็จะเชิญพระอุปคุตมาแล้วก็เสร็จงานเขาก็จะ เอามา เรียกว่ามาทำบุญ มาลอย เรียกว่ามาสักการะมาลอยนะมาบูชาหออุปคุตที่จะได้ทำบุญในวันนี้นะ ตอนนี้ พระสงฆ์นะที่เขานิมนต์มากำลัง นั่งทำพิธีอยู่ มคทายกก็กำลังกล่าวคำพิธีเขามีพิธีกรรมพิธีการด้วยนะผม
และเทวดาตนรักษายังวิมานสนามคำอันอยู่ในอากาศตนรักษายังพระวาพระธาตุเจดีย์
ตามริมฝั่งน้ำนะชาวบ้านก็มานั่งกัน แม่น้ำหลวยนะน้ำใสน้ำใหญ่ดู
ตนรักษายังที่หาแก่บ้าน
พุทธังสารนังกัจฉามิ
พุทธังสารนังกัจฉา
พระสงฆ์กำลัง ให้ศีลให้พร ชาวบ้านเขานะครับผม
กัจฉามิ
ธัมมังสารนังกัจฉามิ
สังฆัง
ชาวบ้านเขาก็นั่งตามริมฝั่งน้ำนะรับศีลรับพรไป
สังฆังสารนังกัจฉา มิ
ทุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉา มิ
ทุติยัมปิ พุทธัง
เขาใส่เรือเรือแพไว้นะฮะ
ทุติยัมปิ ทุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉา มิ
ครับผมช่วงนี้พระสงฆ์กำลังสวดนะผม พิธีกรรมพิธีการการทำบุญลอยหอพระพุทธผมที่ในฝั่งแม่น้ำหลวยนะ ดูชาวบ้านก็มานั่งทำพิธีกันริมฝั่งน้ำผม
ชนาธิมันเย
แม่น้ำหลวยนะ
ทินังกินจิตยาโร
สนา
ปฏิคัจฉัน
ครับผมตอนนี้หอพระพุทธเดี๋ยวเขาจะลอยน้ำตรงนี้นะผม น่าจะเป็นพร้อมเครื่องต่างๆที่อยู่ตรงนี้นะจะมี ข้าวของเครื่องใช้มี ผลไม้รากไม้มีเงินมีปัจจัยอะไรต่างๆนะ
สุมาณสัมภาวะเยป
การลอย ลอยอุปคุตนะผมดู
กัสมิงมานะสัมภาวะเย
ชาวบ้านก็มาอยู่ตามริมฝั่งน้ำนะผม
อโตจักิริยันจะสัมปา
แม่น้ำหลวย
เวรังสัพพตังติทังจารังนิสิโนวาสยโนวายาวัตสาวิกตมิโตเอตังสาโนสังฆตระกนะเสตุเมรกันตุปายตุพุทโธติโรกาโพสพุท
ครับผมตอนนี้ พิธีกรรมพิธีการใกล้จะจะเสร็จนะตอนนี้เขา หันหน้ามาทาง หอพระพุทธตรงนี้นะผมเดี๋ยวน่าจะ เขาทำพิธีลอยตอนนี้มัคคทายกก็กำลังกล่าวนะผม พระสงฆ์ก็เรียกว่ามาสวดให้เสร็จเรียบร้อยนะ ตอนนี้มัคคทายกกำลังกล่าวอยู่ครับผม
มา วาทีเถรัง ธัมมา สาลาเถรัง กา
ดูชาวบ้านเขานะผมก็มาร่วมทำพิธีในงานนี้กันเยอะแยะมากมายนะผม ดูตอนนี้ฝั่งแม่น้ำหลวยนะ เขาทำพิธีกันยาวอยู่เหมือนกันนะผม รอนะรอ รอเดี๋ยวเขาจะเอาตรงนี้ลอยนะผมตอนนี้พระคณายกกำลังกล่าวอยู่
พุทธศาสเน
ชาวบ้านก็มานั่งไหว้กัน ตรงริมฝั่งด้านนะผม
ซาปาโลกัง ซาปา
มาคณายกกำลังกล่าวนะมีพระภิกษุสงฆ์พระเขานิมนต์เข้ามาทำพิธีด้วยนะผม
ยัง วินาสันตุ อายุติคา ภาวันตุโน
ครับผม เดี๋ยวจะลอยละตอนนี้พิธีกรรมเป็นการจะได้เห็นนะผม อ่าดูนะเขากำลังจะเตรียม นี่เป็นการโปรยข้าวตอกดอกไม้ด้วยนะผม อ่า
เอาตั้งหนาเลยดีๆกันเอาตั้งหนาเลยดีๆกัน
หินมันลื่นนะต้องค่อยๆนะผม หินมันลื่นนะฮะ เอาละ ไปละ เอามีการโปรย มันลอยทั้งหมดนะผม มีการโปรยเงินโปรยทองนะเขาจะ อ่าคนเยอะนะฮะ ไปละ ไปแล้วผม ไปละ ชาวบ้านก็มามาแบบสาธุกันเยอะแยะมากมายนะผม พิธีกรรมพิธีการการลอยพระครุฑในวันนี้นะผม ผมจะได้เห็นนะรถจอดกันสองข้างทางนะที่มางาน อ่าลอย อ่าเรียกว่าพระครุฑในวันนี้นะผม คนเยอะนะฮะ